สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูช่องนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำไส้กรอกย่างทานกันค่ะ แต่ไส้กรอกย่างวันนี้นะคะ เป็นสไตล์ของอเมริกันค่ะ ที่จะเสิร์ฟมาพร้อมกับมันบดแสนอร่อย และน้ำซอสหอมแดงที่ใส่ไวน์แดง ปรุงรสให้รสชาติเปรี้ยวหวานเข้มข้น ด้วยน้ำส้มบาลซามิกแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ไส้กรอกย่างวันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกที่ทานแล้วอร่อยแบบไม่จำเจค่ะ ถ้าใครที่เบื่อไส้กรอกย่างธรรมดานะคะ หรือว่าไส้กรอกที่ทานกับน้ำจิ้ม ทานเยอะแล้ว ลองเปลี่ยนมาทานเป็นแบบนี้บ้างนะคะ นอกจากจะอร่อยไม่จำเจแล้วนะคะ จะทำให้อาหารจานนี้ เสิร์ฟเป็นอาหารจานหลักได้ แล้วก็ดูดีด้วยค่ะ เรียกได้ว่าสามารถทำรับแขกได้เลยนะคะ อาหารจานนี้ไม่ได้มีชื่อเฉพาะนะคะ ก็จะเรียกกันว่าไส้กรอกย่างมันบด แล้วก็ซอสหอมใหญ่ไวน์แดงค่ะ วิธีการเราก็จะต้องทำ3อย่างนะคะ ใน1จานนี้ เริ่มแรกสุดที่เราจะต้องทำก็คือจัดการกับมันบดค่ะ มันบดของป้าอิ๋ววันนี้นะคะ จะขอเพิ่มคุณค่าทางอาหารด้วยฟักทองด้วยค่ะ มันบดปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเต๋าใหญ่ๆค่ะ ฟักทองก็เช่นเดียวกันนะคะ หั่นเต๋าใหญ่ ถ้าเป็นฟักทองฮอกไกโดแบบที่ป้าอิ๋วใช้ก็ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เพราะว่าเปลือกเขาบางแล้วก็ทานได้ค่ะ นำทั้งมันฝรั่งแล้วก็ฟักทองนะคะ ใส่ในกระทะหรือว่าหม้อที่มีน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยในน้ำนะคะ เราจะปิดฝาเขาต้มประมาณ 20-25 นาที ขึ้นอยู่กับขนาดของมันฝรั่งที่เราหั่นไว้ค่ะ คราวนี้เราจะมาเตรียมซอสหัวหอมนะคะ กระเทียมสับ1กลีบค่ะ หอมใหญ่ 1 หัวกลางๆนะคะ จะซอยเต๋าหรือว่าซอยเป็นริ้วใหญ่ๆ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ป้าอิ๋วทำให้ดูทั้งสองแบบนะคะ หันกลับมาดูมันฝรั่งแล้วก็ฟักทองที่เราต้มไว้นะคะ ป้าอิ๋วใส่น้ำไม่เยอะนะคะ วันนี้ก็เลยน้ำเกือบแห้งค่ะ มันฝรั่งครบเวลาแล้วเรายกพักไว้ก่อนนะคะ เรามาทำซอสกันค่ะ กระทะนะคะ ขนาดกลางๆไม่ต้องใหญ่มาก ตั้งไฟให้ร้อน ใส่เนยลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยแป้งสาลีค่ะ เราจะผัดแป้งสาลีให้สุกเข้ากันกับเนยนะคะ เสร็จแล้วใส่หอมใหญ่ลงไปผัดค่ะ เราจะผัดหอมใหญ่ให้สุกใสนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีเลยค่ะ เพราะว่าชิ้นของหอมใหญ่ของเราชิ้นใหญ่นะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำซุปหมูลงไปค่ะ อาจจะใส่มากกว่านี้นะคะ แต่ป้าอิ๋วใส่แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยเติมทีหลังได้ค่ะ ใส่ไวน์แดงค่ะ ถ้าเป็นไวน์ที่สำหรับเราดื่มแบบที่เราชอบนะคะ ก็จะยิ่งดีมากค่ะ หลังจากเราใส่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในอาหารทุกครั้งนะคะ เราจะต้องตั้งเขาแล้วก็เคี่ยวให้แอลกอฮอล์ระเหยค่ะ ใส่สมุนไพร2อย่างนะคะ ก็คือเสจและก็ไทม์ค่ะ สมุนไพร2อย่างนี้เราจะใช้แบบสดก็ได้นะคะ ใส่น้ำส้มบาลซามิกลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณ 1/4 ช้อนชา ปรุงรสแบบพื้นฐานของอาหารฝรั่งนะคะ ก็คือมีเกลือป่นค่ะ แล้วก็พริกไทยดำป่นค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปอีก 3-4 นาทีนะคะ ใส่มัสตาร์ดค่ะ ครึ่งช้อนชา ตอนนี้เรารู้สึกว่าน้ำค่อนข้างงวดลงไป เราเพิ่มน้ำได้ค่ะ เพิ่มเป็นน้ำร้อนจะดีมากค่ะ เพราะว่าอาหารเราจะทำได้ต่อเนื่องนะคะ ใส่น้ำผึ้งค่ะ เมื่อเราเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ ให้เราชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มอาจจะเพิ่มเกลือหรือว่าพริกไทยหรือว่าน้ำผึ้งอีกนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เราจะเอาสมุนไพรออกไปนะคะ สมุนไพรที่ใส่2อย่างคือเซสแล้วก็ไทม์นะคะ เราตักออกให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราราดซอสที่มีสมุนไพรด้วยก็จะดูไม่สวยค่ะ เกือบลืมค่ะ เราต้องใส่มะเขือเทศบดด้วยค่ะ มะเขือเทศบดอันนี้นะคะ เราใส่พร้อมกับที่เราใส่มัสตาร์ดได้เลยค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน เราเช็คว่าซอสของเราเข้มข้นดีแล้วนะคะ ก็ยกออกจากเตาได้เลยค่ะ มันฝรั่งกับฟักทองของเรานะคะ เราจะต้องบดเข้าให้เนียนค่ะ เราอาจจะใช้ที่กดมันฝรั่งหรือใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ ป้าอิ๋วเอาใส่เครื่องบดแบบนี้เลยค่ะ ปรุงรสชาติของมันบดด้วยนมสดหรือว่าครีมสดนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ จริงๆก็อาจจะใส่เนยสัก1ช้อนโต๊ะด้วยนะคะ แต่วันนี้ป้าอิ๋วไม่ใส่ค่ะ แล้วก็ผงลูกจันเทศป่นค่ะ เสร็จแล้วบดเข้าให้เนียนค่ะ เครื่องนี้ใช้ทำมันบดได้สะดวกมากเลยนะคะ แค่ประมาณ 10-15 วิก็ได้มันบดแล้วค่ะ แล้วก็เป็นมันบดที่เนียนด้วยนะคะ กลับมาที่เตาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะย่างไส้กรอกนะคะ กระทะตั้งไฟร้อนใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปย่างเลยค่ะ หน้าตาของไส้กรอกเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะต้องเขียนว่า Rotbratwurst ก็แปลว่าไส้กรอกสำหรับย่างนั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไส้กรอกแบบนี้เสมอไปนะคะ เลือกเอาไส้กรอกที่เราชอบเลยค่ะ เมื่อเราย่างไส้กรอกครบทุกด้านแล้วนะคะ เราก็ยกไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ อาหารจานนี้ของเราก็จะประกอบไปด้วย 3 อย่างนะคะ ก็คือส่วนโปรตีนก็จะเป็นไส้กรอกค่ะ แล้วก็ส่วนคาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นมันบดนั่นเองค่ะ มันบดผสมฟักทองนอกจากจะเพิ่มคุณค่าทางอาหารแล้ว รสชาติก็ยังดีด้วยนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสหัวหอมค่ะ ราดตามชอบกันเลยนะคะ อาหารจานนี้ถึงเราจะไม่เห็นผักสีเขียวหรือว่าสีแดงอื่นๆนะคะ แต่เขาก็มีผักจากฟักทองแล้วก็หอมใหญ่ค่ะ ก็ได้อาหารที่ครบคุณค่าทางโภชนาการเลยนะคะ อาจจะตกแต่งด้วยใบพาสลีย์เล็กน้อยก่อนเสิร์ฟค่ะ แล้วก็ยกไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ใครที่อยากจะหลีกหนีความจำเจจากการทานไส้กรอกแบบจิ้มซอสมะเขือเทศธรรมดาหรือว่าน้ำจิ้มแบบอื่นนะคะ ลองแบบนี้ดูค่ะ รับรองว่าจะติดใจค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ